เป็นไงบ้างคะเพื่อนๆสำหรับความคิดเห็นเนาะว่าวันแม่ปีนี้เนี่ยเราอยากทำอะไรให้แม่บ้าง
อืม
ใช่แล้วจากที่เราไปถามเพื่อนๆมาให้นะคำตอบนะแต่ละคนเนี่ยน่ารักมากบางคนตอบได้กวนมากๆด้วยเออ
ใช่ กวนกวน เออ
ใช่คิดถึงแม่อ่ะ
ถึงแม่โอ้เด็กลาดลีเด็กลาดลีคิดถึงแม่
น้องคิดถึง
พูดแล้วอยากกลับบ้านนอกเลยอ่ะ
โอ้ยงั้นเรา
อยากกลับบ้านนอก
ก็อยากกลับบ้านนอกถือฉลอม
ไม่ใช่แบบอยากกลับเมืองนอกอยากกลับบ้านนอก
กลับบ้านนอก
งั้นเราเลิกกองกันเถอะกลับไปหาแม่เนาะคิดถึงแม่ไปไปเร็วไปเร็ว
ไป
อ่ะอันนี้
โอ้
ไปกัน
ก็รีบไป
รีบไปไหมอ่ะ
ใจเย็นอีกแป๊บนึงอีกแป๊บนึงเออ
อ๋อแหม่เราถามสาวๆกันบ้างดีกว่าว่าวันแม่ปีนี้อยากทำอะไรให้แม่บ้าง
อ่า เอ อ ใช่
งั้นหนูขอคนแรกเลย
อยากกลับอะไร
จะทำอะไรเหรอ
จะรีบกลับบ้านใช่ไหม
กลับ
เอ้ย
ไม่ใช่แหม
หนูก็จะกลับบ้านแล้วก็กลับไปร้อยพวงมาลัยให้แม่แล้วก็
เอ้ย
โอ้โห
ใช่ใช่
อะไร แม่จะพูดอะไรจะสกุลสตรีขนาดนั้น
แล้วก็ไปกราบแม่เออใช่แล้วพออะไรแล้วกราบแม่แล้วก็ขอบคุณที่ทำให้เราเกิดมาแล้วมีถึงทุกวันนี้แล้วก็ขอโทษในสิ่งที่ทำไม่ดีไปอะไรอย่างนี้
เออ เออ
อย่าเยอะลูกอย่าเยอะ
ซึ้งอ่ะ
มาเยอะจริงเหรอลูก
เยอะน้ำตาจะเล็ดเลย
ร้องไห้ปะเนี่ย
น้ำตาจะเล็ดเลย
อีกนิดนึงน้ำตาเล็ดละจริง
ไหนไหน ไหนไหนฝั่งนู้นบ้างอะ
เอาฝั่งนู้นก่อน
กลับไปขอตังค์
เอ้ย
รู้ทันอีกแล้ว
เฮ้ยรู้ทันคือเมื่อกี้ใจแบบกลับไปขอตังค์มันรู้ได้ไงวะ ก็นิดนึงก็กลับไปปกติก็จะเป็นคนที่แบบว่ากุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กคือออกจากบ้านแป๊บเดียวแม่คิดถึงแล้วอะไรเงี้ย
โอ้
ไม่ส่งข้อความนะไม่ได้คุยไม่กล้าเป็นคนขี้เขินส่วนใหญ่จะส่ง
พี่เขิน
ขี้เขินขี้อาย
ข้อความ ขี้อายขี้เขินโอเคคำเดียวกัน
เออ
แต่ก็กลับแบบกลับไปแบบ เคยเอาพวงมาลัยไปให้
อ่าฮะ
แล้วก็ไม่กล้าให้
ทำไมอ่ะ
เขินเอาไปวางไว้เฉย
ต้องทำ
เฮ้ยเราต้องแสดงออก
แล้วแม่ก็ไม่เห็นใช่ไหมมันก็ห้าว
แม่ก็เห็นแล้วแม่ก็แบบ
อ๋อแม่เห็น
ไม่ไงคือแบบเราอะทำเพื่อแม่ตอนที่เขายังอยู่ดีกว่า
ไม่รู้ว่าอยาก
อย่าไปอายเลยเออ
อืม
อย่าอายที่จะบอกรัก
ก็
อย่าใช่
เดี๋ยวปีนี้จะลองดูจะ
แม่
อ่าต้อง
ลองให้แบบยื่นให้เลยแล้วบอกเอ้ยแม่
ถ่ายรูปมาโชว์ด้วยนะ
อะไรอ่ะ
จะได้เห็นไงเป็นหลักฐาน
จะกล้าไหมเนี่ย ก็เดี๋ยวไว้คอยดูอาจจะแบบเอาพวงมาลัยให้เหมือนเดิมแล้วบอกรัก
อืม
เจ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 
นะ
จะกลับไปเลียขาเอ้ยไม่
เอ้ย แม่จ๋าตังค์ไม่พอใจ
อะไรเนี่ย
ก็กลับไปบอกรักแหละเนาะคำว่ารักมันนะบอกแม่ทุกวันอยู่แล้ว
นี่สวีทกันทุกวันอยู่แล้ว
เอ้ยอะ เอ้ยอะ
เนี่ย
สวีทแทบจะจูบปากกันเลยทีเดียว
นั่นก็เกินไปป่ะ
อันนี้ก็เกิน
น้องเต้นน้องเต้น
อ่ะ
ของเต้นเนาะก็เมื่อปีที่แล้วก็เอาพวงมาลัยไปไหว้คุณแม่ เออก็แบบมีน้ำตาลงน้ำตาเล็ดกันเลยทีเดียวเชียวนะคะ
ทำไมอะแม่เหยียบเท้า
มุกจ๋า
โอ้เขาซึ้งกันอยู่ไม่รู้เวลาเลย
มุกจ๋าพี่ขอซึ้งนิดนึงเออพี่ขอซึ้งนิดนึงอะไรบ้างนะก็แบบปีนี้ก็กะว่าจะแบบทำเหมือนเดิมมาแหละก็เอาพวงมาลัยไปไหว้เขาจริงๆเราก็แบบขี้อายไงเหมือนมุกไงเออ
ขี้อายไม่ขี้เขินนะไม่
เนี่ย
ไม่ขี้
ไม่ขี้
ขี้เขิน
เขินขี้อาย
เขินเออขี้อายขี้อายเหมือนมุกเลยแต่แบบ เรามาคิดอะว่าแบบเราควรจะทำให้เขาดีกว่าตอนที่เขายังอยู่อะไรอย่างเงี้ยมาทำแบบ
ใช่
ทีหลังอ่ะ
แสดงออกให้เขารู้ไปเลยตอนนั้นไม่รู้ว่าเขารับรู้หรือเปล่าไงถ้ามัน
เออ ใช
โบ่ยังอยู่แม่จะไปไหนเหรอ
สายเกินไป
ฮะ อ้าว นี่ เดี๋ยวกีตาร์ฟาดเลย เดี๋ยวกีตาร์ฟาดเลยคนเขากำลังซึ้งอยู่นั่น
เอ อ
อ๋อ
แหละเออ
เออ
แล้วพี่ฟ้า
ของเราเหรอ ปกติเราถ้าว่างเงี้ยเราก็จะกลับบ้านอยู่แล้วใช่กลับซอก
บุรีรัมย์ กลับบ้านนอก
เกาะกราว
กราวไปหาแม่ แต่ถ้าแบบไม่ว่างจริง ๆ เวลาไม่เอื้ออย่างเงี้ยเราก็แบบโทรหาบางทีเราก็แบบส่งของขวัญไปนะปีที่
อ่า
โอ้ย
แล้วเราส่งน้ำหอมไปนะคะตกปี
นี่
แต่ปีนี้ยังไม่รู้
คุณด้วย
ยังไม่ได้หาไงไม่มีเวลา
เปล่าปีนี้ไม่รู้เงินหมดใช่
เงินหมด เงินหมด
ไม่ใช่
เงินหมด
แม่เดี๋ยวปีนี้ก็
ทำไมทำไมมีแต่คนเงินหมด
ต้องไม่บอกผ่านรายการเดี๋ยวแม่รู้แม่ดูตลอดเลย
อ๋อ
อุบไว้ก่อนใช
เอางี้ดีกว่าเรามาดูแฟนเพจกันดีกว่านะคะ
่
ว่าวันนี้เพื่อนๆส่งอะไรกันมาบ้าง
ใช่มา อุ้ยใครอะสวยจังเลย
เจ๊เฟือง
โอ้ยใช่ พี่เฟือง KPN
พี่เฟือง KPN ขนาดทำหน้าแบบนี้ยังสวยเลย
ใช่
โทษ
แลบลิ้นปิ้นตาก็ยังดูดี
เออ
ใช่เป็นรุ่นพี่บิลลี่แกนเรา
พี่พลอยทำไม
พี่บอยทำแล้วกลัว
เอง
จะยอ
นะคะ
ทำแล้วมันไม่ได้เป็นน่ารักแบบ
เออ
ไม่น่ารักอย่างเขา
นี้อ่ะ
เฮ้ยแต่เขาก็มีรูปสวยๆไง
อ่ะ นี่สวยๆดูนี่
โอ้ย
แต่นี้จิกปากนะเอ็กพอยปากนิดนึง
นิดนึง
เอ
แล้วเจ๊ทำทำไมเจ๊ทำทำไมเขาซูมหน้าพี่
นี่อ้ำไง
อ๋อเหรอ
ของเฟืองไง
จะทำไมเออจะทำไมอ่ะ
แล้วทำทำไมก็ไม่ได้ซูมนะ
เอออ่ะ เมื่อสามคนมารวมตัวกัน
อ่า
คุณสะดวกสบายโอ้ดูชื่อดิ
อืม
บอกว่าน่ารักจริงด้วยฮ่าฮ่าฮ่ามีหัวเราะสามอันเออน่ารัก
น่ารักจริงด้วย
เห็นแล้วอารมณ์ดีไง
อ่ะ แต่อยากเห็นอีกรูปหนึ่งมากกว่า
อ๋ออะไร
รูปนี้พร้อม present เลยเขาบอกว่าเมื่อคนขี้เหร่มารวมตัวกัน
คือเรียกเรตติ้งไงรูปที่แล้วแบบเรตติ้งน้อยก็เลย
ใช่
ยอดไลค์เท่าไหร่
เปลี่ยนชื่อหัวข้อใหม่
ดีขึ้นไหม
โอ้เป็นแสนเลย
อะไรอะไร
ดีขึ้นดีขึ้นไหม
อ่ะ โอ้ยยอดไลค์เป็นแสนอ่ะ
180,000จ้า
ตายโอเวอร์มาก
180,000 ล้อเล่นสอง
เออเราก็ว่าแสนแปดตกใจล้อเล่น
180,000 ล้อเล่นนะคุณอะไรนะสุธนาก็บอกว่าน่ารักอ่ะฮ่าฮ่าฮ่าละ
ฮะ
แลบลิ้นแลบลิ้นแลบลิ้น
แลบลิ้นไงอ๋อเป็นอีคอน
เอ อ
เราว่าเราฝากแฟนเพจดีไหม
อ่า
ใช่ใช่เพื่อนๆคนไหนเนี่ยที่อยากจะเข้ามาทักทายพูดคุยกับเรา
ได้แล้ว
ก็สามารถส่งมาได้ที่แฟนเพจของพวกเรานะคะ
ใช่ค่ะ
www.facebook.com/takmunshow และ www.facebook.com/beelegance ค่ะ
ที่สำคัญวันนี้นะเรามีกิจกรรมดีๆมาประชาสัมพันธ์ด้วยจริงไหม
ใช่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 ขอเชิญร่วมบริจาคโลหิตและอวัยวะ เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในวโรกาสเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถค่ะ
ใช่แล้วงานนี้นะโหจัดยาวทั้งเดือนนะคะตั้งแต่วันที่ 8 สิงหาคมที่ผ่านมาเลย ตั้งแต่เวลา 11 โมงถึง 1 ทุ่มที่ MCC Hall ชั้น 4 เดอะมอลล์บางกะปิ
แล
ใช่แล้วค่ะแล้วก็ไปร่วมโครงการนะคะได้ที่ห้อง
้ ว
M Heart สายโลหิตสายใจเลย
ใช่ก็ไปร่วมกิจกรรมกันเยอะๆเนาะ
ไปกันเยอะๆนะคะ
ใช่กิจกรรมด
ทำความดีกัน
ี
ค่ะแล้วเราก็ต้องขอขอบคุณสถานที่สวยๆแบบนี้นะ นั่นก็คือ City Walk ในโซน
ใช่
My Space ที่ The Mall บางแคนะคะขอบคุณค่ะ
ใช่สวยงามมากเลยเนาะ
ใช่แล้ว
เฮ้ย
โอ๊ยใจอะไรเนี่ยแกมาเฮ้ย
อย่าลืมเรื่องเพลง
ว่า
ใช่ใช่
ใช่ไหม
อ๋อ
ใช่ที่มีพี่ขวัญขวัญเขาขอไว้
จะลืมกันแล้ว
อ่า
เป็นเขาขอสำหรับให้คุณแม่ไงเหมาะสำหรับเทปนี้พอดีเ
ใช
ใ
่
ลย
ช่
เทศกาลนิดนึง
เพลงแทนคำนั้นค่ะ
เพลง อ่าใช่
เดี๋ยวเราจะจัดให้เลยนะคะ
ใช่เลย เนื่องจากวันนี้นะคะ มือกีตาร์สุดสวยของเราไปรับปริญญานั่นเอง วันนี้นะคะ เราจะมีมือกีตาร์กิตติมศักดิ์ของเรา
ไอ้ยา
ใครกันใครกัน
พี่เอ็ดดี้นั่นเองค่ะ
กระดึบกระดึบมา
กระดึบกระดึบค่ะ
มาซะสยายเลย
ใช่
อะไรสยาย
เนื่องในวันแม่
ไม่ใช่
ก็เลยเชิญคุณพ่อมา
อะไรอ่ะ งานสำหรับอาทิตย์นี้นะคะ เราก็ขอลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่อาทิตย์หน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
อยากจะมีคำพูดสักคำที่แทนความจริงจากใจที่มี อยากจะสื่อความหมายดีๆที่พอจะทำให้เธอได้เข้าใจ
คำบางคำที่ดีสักคำ คำบางคำที่จะซึ้งกินใจ ที่จะพอจะใช้แทนใจจากฉัน แต่จะมีคำพูดคำใด ที่แทนความจริงจากใจให้กัน ต่อให้คำเป็นร้อยเป็นพัน ก็คงบรรยายไม่พอได้เหมือนใจ ความเป็นจริงที่เห็นที่เป็น คงจะดีต่อคำพูดใดๆและไม่มีสิ่งไหนมากมายกว่านั้น แทนสัญญา แทนสายใย ที่หัวใจ ที่นิรันดร์ ก็คือความจริงใจที่คงมั่น ที่ตัวฉันจะมีให้เธอ ที่หัวใจ และสายตา แทนสัญญา ว่ารักเธอ และจะมีเพียงพอมาให้เธอ ผู้เดียว